Container Showcase รีวิวตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป ขนาด 24 ตารางเมตร สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์คลิปรีวิวนี้ผมพามาดูตู้อีกล็อตหนึ่งนะครับที่เตรียมจะส่งทางภาคใต้นะครับจำนวน 17 ตู้นะครับนี่คือใบแรกนะครับที่เตรียมจะส่งนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามใบต่างๆที่จะส่งต่อไปใน Facebook ต่อได้ครับรายละเอียดของตัวตู้ใบนี้นะครับที่นำไปใช้เป็นสำนักงานมีรายละเอียดดังนี้ครับตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับขนาดกว้าง 3.00 เมตร ยาว 8.00 เมตร สูง 2.75 เมตร โครงสร้างทั้งหมดครับเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมและถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของ TOA อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพโครงสร้างจะเป็นสีเทาครับ ตัวตู้มีหูหิ้ว สำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน4หู4มุม4ด้าน ตัวผนังและหลังคานะครับเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านบนแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านล่างเพื่อลดการก่อตัวของหยดน้ำและฝุ่นและตรงกลางนะครับจะมีโฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟมคือคุณสมบัติคือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ซึ่งเรานำมาใช้เป็นผนังและหลังคาของตัวตู้ใบนี้วัสดุทุกอย่างเป็นเกรด A และโฟมต่างๆเป็น F เกรดก็คือเป็น food grade เกรดสำหรับห้องผลิตอาหารห้อง clean room ดังนั้นมั่นใจในการปลอดสารก่อมะเร็งต่างๆครับผมมาดูรายละเอียดของตัวตู้ด้านหน้ากันก่อนครับลูกค้าสั่งสเปคใบนี้เป็น2ประตูนะครับแล้วก็3หน้าต่างครับประตูเนี่ยจะถูกแบ่งอยู่ซ้ายและขวาของตู้และก็หน้าต่างเฉลี่ยตรงกลาง3ชุดประตูจะเป็นบานเปิดครับขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตร แล้วก็มีลูกบิดของเยลหูช้าง และตัว stop door ให้ครับ ประตูก็จะเปิดประมาณนี้ครับเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นแผ่น Isowall เพื่อกันร้อนอีกครั้งหนึ่งครับ หน้าต่างทั้ง3ชุดครับเป็นบานเลื่อนสลับขนาด1เมตรคูณ1เมตร10เซนของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีกันสาดทั้งประตูทั้งหน้าต่างให้นะครับตัวนี้ นี่คือรายละเอียดด้านหน้าที่เป็นด้าน 8.00 เมตรส่วนด้านซ้ายมือของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน 3.00 เมตรครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นด้านทึบนะครับ ตัวตู้มีหลังคายื่นหน้าหลังให้นะครับและจะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นหลังคายื่นยาวออกไปแล้วก็มีขาอันนั้นสามารถรับชมในคลิปที่ผ่านมาได้ครับด้านหลังของตัวตู้ครับก็จะเป็นด้าน 8 เมตรจะมีพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบให้ 1 ชุดคือตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำ สำหรับต่อไฟเข้านี่นะครับมีให้ทั้งผู้ทั้งเมียแล้วก็มีสายกราวและก็แท่งกราวให้เรียบร้อยหมดแล้วก็สามารถ จ้ำไฟเข้าตรงนี้แล้วระบบในตู้ที่เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดใช้งานได้ทันทีครับ แล้วก็แนะนำให้ตอกแท่งกราวลงพื้นดินด้วยครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้กว้าง 3 เมตรยาว 8 เมตรสูง 2 เมตร 75 ใบนี้ครับมาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ภายในผมขอเริ่มที่ด้านทางเข้าฝั่งนี้นะครับ ด้านทางเข้าครับสวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ซึ่งจะควบคุมหลอดไฟ LED Philips จำนวน 4 หลอดและพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 8 นิ้ว 1 ชุดครับ อันนี้ครับควบคุมฝั่งนี้แล้วก็ 2 หลอดควบคุมฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมตามไปเปิดให้ดูปิดให้ดูนะครับตรงนี้ ก็จะมีปลั๊กคู่กาวของฮาโก้ให้ 4 ชุดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็ควบคุมฝั่งนี้2นะครับอันนี้เปิด แล้วก็ด้านนี้อีก 2 ชุดครับ ตู้ควบคุมครับเป็นของเลเซอร์พร้อม main circuit และก็ circuit ตัวนี้ต่อมาจาก power plug เมื่อสักครู่ครับไล่ลงมาปลั๊กคู่กาวอย่างที่ผมแจ้งไปในตู้นี้มีทั้งหมด 4 ชุดให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ตัวพื้นนะครับเป็นโครงสร้างเหล็กซิงค์ปลอดสนิมแล้วก็ถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลและก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้พร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้แล้วครับ หน้าต่างเป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนนะครับมีให้ 3 ชุดพร้อมมุ้งลวด ตำแหน่งประตูหน้าต่างถ้าลูกค้าสั่งผลิตสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการการใช้งานนะครับพื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ24 ตารางเมตรกว้าง 3 เมตรยาว 6 เมตรสูง 2 เมตร 75 เซนหลังคายื่นใบนี้ครับ นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมีติดตั้งแอร์ที่หน้างานอีกครั้งหนึ่งครับตัวนี้ ผมพาแพนดูอีกหนึ่งรอบครับตัวนี้สำหรับตู้ 24 ตารางเมตร ครับอันนี้เตรียมจะส่งที่ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นรีสอร์ทนะครับหากท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ